จะให้เราสามารถดำเนินรายการของเราได้เอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาปิดประตูห้องแบบนี้แล้วเขาไม่ได้เปิดให้เราก็จะอยู่กันไปณภัทรก็จะเหมาช่วงเวลาไปเลยแล้วกันนะคะ <laughs> ในช่วงที่เหลือ เนื้อหาวันนี้ก็มีเตรียมมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก่อนอื่นเพื่อให้ทุกท่าน relax สบายๆอย่าเครียดมากกับการนั่งเรียนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาณภัทรไปบรรยายตามมหาลัยหรือว่าสถาบันการศึกษาไหนๆก็ตามเนี่ยก็นักศึกษาก็จะเครียดกันนั่งเครียดว่าโอ้โหเรื่องการเงินเรื่องตัวเลขน่าเบื่อมากเลย ก็ต้องขออนุญาตว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ เหมือนมาจัดแบบกำลังดูทอล์กโชว์อยู่แล้วกันนะคะ หรือว่าจัดอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆเวลาก็จะเริ่ม late ไปประมาณ 8 นาทีแล้วนะคะ ก็เตรียมไว้ในใจเหมือนกันแหละว่าการเริ่มในครั้งนี้น่าจะเริ่มค่อนข้าง late แล้วก็ใช้เวลาเหลือให้ณภัทรเนี่ยน้อยมาก ดังนั้นการบรรยายในวันนี้ทุกท่านอาจจะแปลกใจนะคะ เคยไปฟังบรรยายที่ไหนๆมาก็ตามนะคะ ก็ขออนุญาตเลยว่าจะไม่เหมือนวิทยากรท่านนี้ณภัทร ภัทรานิตนะคะ บรรยายเนี่ยก็จะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึง เพราะว่าท่านนั่งฟังทั้งวันท่านเบื่อแน่นอนนะคะ เรามาเจออะไรใหม่ๆบ้างดีกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวอาจจะยังไม่ทราบกันว่าตารางวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาต อันนี้เป็นแฟนเพจของณภัทรเองนะคะ ท่านใดแบบว่าฟังแล้วถูกใจอยากจะติดตามก็ไปติดตามกันได้นะคะ เข้าไปใน Facebook นะคะ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะมี อย่างน้อยก็ 70-80% ในนี้นะคะ บางท่านดูอายุเยอะณภัทรเชื่อว่าท่านบอกว่าท่านไม่รู้จักไม่จริงหรอกค่ะ ลูกหลานท่านต้องเล่นอยู่นะคะ ท่านอยากให้ลูกหลานของท่านรวยเข้าใจการลงทุน ท่านก็ลองเข้าไปใน Facebook มันก็มีอะไรดีๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องไร้สาระอย่างเดียวนะคะ ก็เข้าไปใน Facebook หลังจากนั้นก็ไป search คำว่าณภัทรเท่ากับ derivative นะคะ NABHAT เท่ากับ derivative เติม S นะคะ ก็นึกถึง derivative นึกถึงณภัทรนะคะ ก็มีอะไรคำถามก็มาทิ้งไว้ในนี้กันได้นะคะ ก็อย่าดูตัวเลขนะคะ ว่าทำไมแบบคนติ๊กไลค์น้อยจัง คนเราก็ต้องแบบค่อยๆเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นคนรู้จักไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือก็มาเกณฑ์ๆต้อนๆจากผู้ฟังนี้นะคะ ลองไปทิ้งคำถามไว้ในนี้ได้ ก็จะเห็นว่าที่ผ่านๆมา ถ้าบางท่านเคยติดตามแล้วก็จะเห็นว่าจะมีคำถามเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ มีฝากไว้แต่จะอยู่ใน message ส่วนตัวมากกว่า อันนี้เรามาดูกันว่าของวันนี้เนี่ยตารางบางท่านอาจจะยังไม่เห็นว่ามีอะไรบ้าง เราจะมีหลาย section มากนะคะ ขออนุญาตไม่ขยายเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาณภัทรจะบรรยายแค่ช่วงเวลานี้เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ถ้าดูเนื้อหาของแต่ละที่แล้วเดี๋ยวไปดูข้างหน้าห้องก็ได้นะคะ ก็จะมีหลากหลายเนื้อหามาก ถ้าท่านมาอบรมครบทั้ง 2 วันนะคะ ท่านก็จะได้อะไรที่ตอบโจทย์ให้ท่านกล้าและมั่นใจในการเข้าไปซื้อขาย TFEX ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูมีคนติ๊กไลค์เพิ่มเลยขอบคุณมากนะคะ โอเคโหเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ช่วงนี้รู้สึกจะทำ PR ตัวเองเยอะมาก เราก็ต้องดิ้นรนนะคะ ชีวิตต้องดิ้นรน <laughs> พูดกันตรงๆนะคะ พูดกันตรงๆเลย เพราะฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้เนี่ย สิ่งที่ณภัทรบรรยายมาโดยตลอด บางท่านอาจจะเพิ่งเคยพบหน้าณภัทรครั้งแรกนะคะ ก็ขอแนะนำตัวนิดนึงแล้วกัน ณภัทร ภัทรานิตนะคะ ณ ปัจจุบันเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสนะคะ ตำแหน่งอาวุโสแต่หน้าอาจจะยังไม่ค่อยอาวุโสเท่าไหร่นะคะก็อยู่ที่หลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะคะเรามีบูธมาออกด้วยยังไงไปพบ marketing ของเราสอบถามข้อมูลหรือพูดคุยกับ marketing ของเราก็ได้นะคะท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเดินเข้าไปแล้วเหมือนโดนแบบฉลามลุมใช่ไหมคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะเข้าไปสอบถามข้อมูลได้แล้วก็ทุกคนเนี่ยทุกโบรกเกอร์เลยเขายินดีให้ข้อมูลทุกท่านยังไม่เปิดบัญชีก็ได้หรือจะเปิดเลยในงานก็ได้ แต่ณภัทรอยากให้ท่านคิดว่าฟังเนื้อหาให้พร้อมให้มั่นใจเราให้ก้าวเข้ามาใน TFEX ดีกว่านะคะณภัทรบรรยายมาหลายๆ ครั้งเนี่ยสิ่งที่เจอปัญหาและเจอคำถามหลังไมค์ตลอดเลยเวลาลงจากเวทีแล้วขออนุญาตไม่ยืนบนเวทีนะคะเราคุยกันเองเหมือนเราอยู่ในบ้านกันแล้วกันนะคะเพราะวันนี้เป็น Open House ด้วย ก็จะเจอว่า บรรยายอย่างเดียววิทยากรมาก็พูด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 อย่างเดียวเลยไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เรานั่งฟังกันอยู่เนี่ยเราสงสัยอะไรหรือเราอยากรู้อะไร วันนี้ณภัทรก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเรามาทำ รวบรวมคำถามที่ณภัทรเจอมาจากนักลงทุนที่ทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งคาใจไม่มีใครกล้าตอบเรามาเจอกันในวันนี้แล้วกันก็มีการโพสต์ใน Facebook หลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วนะคะว่ามีคำถามอะไรอยากจะทราบไหมและยังไม่มีใครตอบเดี๋ยวเราจะมาตอบในงานนี้ให้นะคะก็มีมาบ้างไม่มีบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็รวบรวมจากประสบการณ์มาให้ก็จะมีเป็น3กลุ่มหลักๆนะคะ3ประเด็นหลักๆคืออยากเริ่มเทรดซื้ออยากเริ่มซื้อขายละแต่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อันนี้บางท่านนี้อาจจะเดินหลงเข้ามาแล้วก็เป็นความรู้สึกนั้นคือเฮ้ย TFEX คืออะไรอะ Derivative อะไรวะ Future เป็นยังไงอะเริ่มงงแล้วก็แบบเอ้ยฉันหลงเข้ามาแล้วฉันจะเดินออกไปมันก็น่าเกลียดกล้องวางอยู่3ตัวนะคะ <laughs> อาจจะเดินไปแล้วแบบเดี๋ยวชนกล้องได้นะคะเขาอัดเทปไว้แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทอดสดเพราะห้องข้างๆถ่ายทอดสดไปที่ TFEX Station นะคะในเว็บไซต์แต่อันนี้จะเป็นเทปแล้วเดี๋ยวขึ้น YouTube ตามมาทีหลังนะคะ ก็ไม่เป็นไร beginner ก็สามารถเข้าใจได้วันนี้จะตอบให้นะคะส่วนที่2คือบางท่านบอกว่าฉันเข้าใจแล้ว future สัญญาซื้อขายล่วงหน้าตกลงกันไว้ก่อนชำระราคากันในอนาคตฉันรู้เรื่องแล้วแต่เลือกใช้เครื่องมือไม่ถูกคำว่าเลือกใช้เครื่องมือไม่ถูกคืออะไรคะเครื่องมือในตอนนี้ในประเทศไทยที่อยู่ใน TFEX ขอย้ำว่า scope ไว้แค่ TFEX นะคะเดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไร เครื่องมืออาจจะมีทั้ง Futures Option แล้ว Future มีทั้ง Long Future Short Future Option มี Long Call Short Call Long Put Short Put บางคนนั่งฟังเวอร์แล้วค่ะเจอประเด็นที่2งงเลยแล้วฉันจะเลือกอะไรตอนไหนเดี๋ยวมาบอกให้นะคะและอันสุดท้ายเข้าใจที่มาแล้วเริ่มเทรดไปแล้วด้วยแต่ข้องใจประเด็นต่างๆเหลือเกินไม่มีใครตอบไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะคะบางท่านอาจจะเจอที่ผ่านๆมาณภัทรลองถามทาง TFEX ไปว่าช่วงนี้นักลงทุนบ่นเรื่องอะไรกันมากที่สุดคะหลายๆท่านก็จะบอกว่าไม่กล้าพูดมันเป็นความลับภายใน <laughs> อันนี้เป็นความจริงนะคะณภัทรบอกไม่เป็นไรพอเดาได้เพราะว่าตลอดช่วงมิถุนาที่ผ่านมาสิ่งที่เจอสำหรับนักลงทุนที่เทรดใน TFEX แล้วคือ Margin ของ Set 50 Index Future เพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลยทุกอาทิตย์แทบเปลี่ยนแทบเปลี่ยนเปลี่ยนจาก 50,000 กว่า 70,000 กว่าล่าสุด 98,800 บาท เฮ้ยทำไมต้องเพิ่มขนาดนี้วะขออนุญาตใช้คำหยาบๆบ้างแบบกันเองนะคะขออภัยทำไมต้องเพิ่มขนาดนี้ไม่มีใครบอกฉันได้เลยว่ามันเพิ่มเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้จะตอบให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้น3ประเด็นหลักๆเนี่ย ถูกแยกออกมาเป็น 12 หัวข้อย่อยๆ ดังนี้นะคะ ขออนุญาตเพราะว่าเดี๋ยวเวลาอธิบายกันไปจะได้รู้ว่าอ๋อเรากำลังตอบประเด็นไหนกันอยู่นะคะ ประเด็นที่ 1 คือ future คืออะไร TFEX คืออะไร เริ่มใหม่เลยไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ หลักประกันคืออะไรทำไมต้องวางก่อน บางท่านบอกว่าเออเข้าใจละ TFEX เป็นยังไง Futures คืออะไร เอ๊ะแล้วหลักประกันล่ะ หลักประกันทำไมต้องมีด้วยทำไมต้องวางก่อน ฉันซื้ออะไรฉันไม่เห็นต้องวางหลักประกันเลยทำไมล่ะ อันนี้เดี๋ยวจะตอบนะคะ ซื้อขายอย่างไรทำสัญญาแล้วต้องรอจนครบอายุสัญญาหรือไม่ อันนี้เราก็จะตอบกัน future มีประโยชน์อย่างไรทำเพื่ออะไรนะคะ เอ๊ะมันมีมาในประเทศไทย สมัยก่อนเนี่ยฉันเคยซื้อถั่วแดงซื้อข้าวโพดต่างประเทศในตลาดชิคาโก โดนหลอกโดนโกงมาตั้งเยอะ เอ๊ะมันเหมือนกันไหมนะคะ เป็นอย่างไร มันมีประโยชน์เหรอจริง ๆ แล้ว อันนี้ก็มีเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ มีความเสี่ยงอะไรบ้าง หากอยากเริ่มซื้อขายสัญญาล่วงหน้า สมมติฟังไป 4 ข้อแล้ว เริ่มสนใจมาก แต่ยังไม่มีใครบอกเลยว่าความเสี่ยงมันมีอะไรนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และตัว TFEX เองหรือว่าตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ไม่ใช่การลงทุนนะคะ มันเป็นแค่ตลาดที่เอาไว้ซื้อขายเครื่องมือกัน เครื่องมือในการที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายของการลงทุนนะคะ มันต้องมีความเสี่ยงแน่นอนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟัง ข้อ 6 derivative แล้วก็ warrant แล้วก็ derivative warrant ต่างกันอย่างไร เริ่มงงแล้ว เอ๊ะ เราก็เห็นในฝั่งหุ้นนี่นะมี warrant มาตั้งนาน ต่อมามี DW อ้าวแล้วยังมี derivative อีก เฮ้ย มันคืออะไรต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ ต้องพูดให้เข้าใจกันก่อนนะ ตอนแรกว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นเพียงคำถามที่เคยเจอและรวบรวมมาตอบทุกท่าน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ลงในรายละเอียดและอธิบายให้ท่านจบและเข้าใจ 12 ข้อภายใน 1 ชั่วโมงได้ แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่าเจอกันครั้งเดียวแล้วเราหายกันไปเลยนะคะ เรายังมีช่องทางติดต่อและติดตามกันได้ตลอดเวลา แล้วก็เนื้อหาของ TFEX เนี่ยมีหลายวิทยากรที่บรรยายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจก่อนว่า เอ๊ะ ทั้ง 12 ข้อนี้มันตรงกับใจเราบ้างไหม หลังจากนั้นเราค่อยไปเจาะทีละประเด็นประเด็นได้นะคะ ถ้าไม่อยากถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม นี่สำหรับกลุ่มที่ 2 ละ เทรดไปละ แต่ไม่รู้จะเลือกเครื่องมือยังไง ถ้าไม่อยากถูกเรียกหลักประกันเพิ่มหรือ margin call ที่กลัวๆกันเนี่ยต้องทำอย่างไรนะคะ อันนี้มันเป็นข้อ 8 นะคะ แต่มันกลายเป็นรูปแบบใส่แว่นและยิ้มอยู่นะคะ จะเลือกเครื่องมืออย่างไรให้เหมาะกับการลงทุนหรือมุมมองต่อตลาด อันนี้จะเป็นตัวตอบแล้วว่า long future short future long call short call long put short put ทำยังไง ตอบได้ภายในหน้าเดียวเลยค่ะคำอธิบายง่ายๆมากๆ ข้อ 9 หลายท่านอาจจะได้เจอ spread trading เดี๋ยวมี section อื่นๆ ถ้าดูในตารางบรรยายจะมีท่านบางท่านเขา 1 ชั่วโมงอธิบายเรื่อง spread trading เลย แต่ณภัทรขอใช้เวลาแค่ 5 นาทีไม่เกิน 10 นาที spread trading ท่าน get เลย แล้วก็ไปเจาะรายละเอียดกับวิทยากรท่านอื่นๆ ดีกว่าไหมคะ โอเค แล้วก็ข้อ 10 ต่างชาติซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ต้องคอยสังเกตไหม ข้อมูลนี้บอกอะไรมีประโยชน์อย่างไร จริงๆ มันมีเนื้อหาต่างๆ มากมาย เวลาเราซื้อขายหลักทรัพย์กัน เราจะคอยดูว่าวันนี้ต่างชาติ net buy sell เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในสัญญาล่วงหน้าก็มีเหมือนกัน futures เนี่ยก็มีข้อมูลเหล่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์อะไรกับเราไหมจริง ๆ แล้วเราต้องดูหรือเปล่า เดี๋ยวมาบอกว่า ตรงไปที่ประเด็นเลยแล้วกันว่าใช้ประโยชน์ได้จริงมันคืออะไรบ้างที่น่าสังเกตนะคะ ข้อต่อมาสำหรับคนที่เข้าใจแล้วเทรดแล้วแล้วไม่มีปัญหาข้องใจประเด็นต่างๆ ไม่มีใครตอบ การ short ใน future กับการยืมหุ้นมา short sell ใน SBL ธุรกรรม SBL เนี่ยต่างกันอย่างไร บางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่นะคะ แล้วข้อสุดท้าย ทำไม TFEX ต้องประกาศเปลี่ยนหลักประกันตลอดเวลา วงเล็บส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นจนจะเทรดไม่ไหวแล้วนะคะ บางท่านในนี้marketing บ่นกันมาเลยว่าลูกค้าของเขาเนี่ยวางหลักประกันไม่ไหวแล้วเริ่มมาตั้งแต่ 30,000 กว่า บางท่านอาจจะเคยจำได้พอทันอยู่นะคะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเอง ประมาณ 34,200 เพิ่มมาเป็น 50,000 กว่าต่อสัญญา เพิ่มมาเป็น 70,000 กว่า ล่าสุด 98,800 บาท เริ่มแบบโอ้โห หลายเท่ามากทำไมต้องเพิ่มด้วยคำถามเหล่านี้จะตอบภายใน 40 นาทีที่เหลือค่ะ 40 นาทีที่เหลือ เพราะฉะนั้น บางท่านยังไม่ทันตั้งสติ นี่เราพูดมาทั้งหมดเราเกริ่นนะคะ ให้ทุกท่านตั้งสติกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน เนื้อหาอย่างที่ณภัทรบอกว่าฟังอะไรไม่ทันวันนี้ไม่ต้องกลัว นอกจาก Facebook ให้เราพูดคุยและสอบถามกันได้แล้ว เรามี YouTube นะคะ NABHAT เว้นวรรค Futures นะคะ เติม S มีหลายคลิปมาก วงเล็บเฉพาะคลิปงานนะคะ เฉพาะคลิปงานอย่างเดียว ก็สามารถเข้าไปดูกันได้มีเนื้อหาไม่ว่าจะเป็น stop order spread trading หรือว่าตัว single stock futures เป็นยังไง gold futures ก็มีในนี้ด้วย คลิปสั้นๆ ค่ะ ไม่เกิน 5 นาที 10 นาทีประมาณนี้ เพราะฉะนั้นดูแบบว่าผ่านๆได้เลยนะคะ ก็ เจาะไปทีละเรื่องดูหลายๆ รอบกันก็ได้ณภัทรวรรคแล้วก็ futures นะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ อีกอย่างหนึ่งเว็บไซต์ของบริษัทเรา finansia syrus เวลาท่านเจอข้อมูลเวลาจะเทรดเวลาจะซื้อขาย แล้วท่านมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยน margin อีกแล้ว เดี๋ยวก็เปลี่ยนค่าธรรมเนียมซื้อขายอีกแล้วหรือเปล่า มีอะไรเพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมมาบ้าง หาข้อมูลได้ที่ไหน ไปที่เว็บไซต์ finansia syrus นะคะ fn แล้วก็ syrus.com นะคะ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทแล้วคลิกไปที่ Product and Service นะคะ Product and Service ตรงนี้ หลังจากนั้นตราสารอนุพันธ์ ตรงนี้ก็จะมีทั้งบทความ มีทั้งเครื่องมือ มี e-learning ด้วย มีตารางบรรยาย แล้วก็ตารางหลักประกันก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยววัน จันทร์ที่จะถึงนี้จะมี Single Stock Future เข้าใหม่อีกประมาณ 10 ตัว ให้ทุกท่านเลือกซื้อขายสัญญาล่วงหน้ากันได้ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูล Margin ของมันได้ตรงนี้นะคะ โอเค เราใช้เวลากันมาพอสมควรแล้ว ขออนุญาตเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยในเรื่องเนื้อหานะคะ